สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ อุ้ยกล้องป้าทำไมมันมองไม่เห็นเลยแบบนี้ ย้อนแสง ป้าพามาดูคุณลุงเก็บมะนาวนะคะ มะนาวบ่มีน้ำหรือมีอยู่วะ มะนาวก็มีลูกที่กำลังเริ่มจะเก็บได้แล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยมีน้ำเยอะเพราะว่ามัน เหมือนจะมีฝนมาแต่มันก็หยุดนะคะ เนี่ยมันก็หยุดไปหลายวัน เราต้องรดน้ำต้นไม้อีกแล้วนะคะ เพราะว่ามันแห้ง แล้ง มะนาวก็มีเยอะอยู่นะคะ แต่มันยังไม่โต มันยังไม่โตพอที่จะมีน้ำนะคะ ป้าก็อยากเก็บด้วยนี่ไง เก็บมะนาวก่อนมีน้ำไหมเอ่ย อันนี้ก็ ลูกใหญ่อยู่นะแต่ไม่ค่อยมีน้ำเนาะเพราะว่ามันน้ำขาด แห้งแล้ง เก็บมะนาวเก็บมะนาว เก็บมะนาวเก็บมะนาว นี่ มะนาวลูกเขื่องๆนะคะ มะนาวลูกเขื่องๆมีน้ำไหมหนอ มันดกอยู่นะคะแต่ว่ามันลูกเล็กๆมันยังไม่ค่อยจะมีน้ำ คุณลุงกำลังเก็บอยู่ทางโน้นนะคะ อันนี้ก็ ดกอยู่นะคะแต่ว่ายังไม่โต ว้าว ตรงนี้ก็ดกอยู่นะ มะนาวดกอยู่นะคะแต่มันยังไม่โตเท่าไหร่ เนี่ยลูกเหมือนจะโตก็มี โอ้โหมดแดงแฝงพวงมะนาว ไม่ได้แฝงพวงมะม่วงแต่ว่าแฝงพวงมะนาวนะคะ ว้าว เก็บมะนาวเก็บมะนาวกัน โอ้ป้าก็อยากเก็บ ป้าก็อยากเก็บด้วย อยากถ่ายคลิปด้วย <laughs> สนุกสนุกไหมไหมทอง ไหมทองก็มาเป็นเพื่อนด้วยนะคะ นี่ไหมทองก็เดินอ้อยแอ้อ้อนแอน เดินอ้อนแอนไม่อุ้ยอ้ายและอีจิ้มเจง อีจิ้มเจง ไปดูคุณลุงทางโน้น
ลูกใหญ่กว่านี้ด้วย
ฮะ
น่ากระดูกใหญ่กว่านี้แล้ว
ยังไม่โต เยอะเท่าไหร่ ลูกยังไม่ค่อยโตเยอะเท่าไหร่ยังไม่ได้โตเต็มที่นะคะ
แต่ก็ไม่เอาไปหาลูกมันโต
ก็เลือกเอาลูกโตๆ
ลูกมันโตกินได้
ดกอยู่เนาะแต่ว่ามันไม่โตนี่ก็ มะนาวมันกำลังจะโตนะคะแต่มันก็ยังไม่โตเนาะ โดนฝนมันเพิ่งจะมี ลูกขึ้นมาเราก็ไม่ได้รดน้ำเท่าไหร่ตอนแล้งเนาะ นี่ยังดีนะเนี่ยที่มันยังอุตส่าห์มีลูกนะคะ ดกด้วยนะคะบางต้นก็ดก มะนาวก็ดกด้วยบางต้นนะคะ แต่ว่ามันก็ยังไม่โตเนาะ ถ้าได้ปุ๋ยแล้วก็ฝนน้ำเพียงพอก็จะโตเนาะ ก็จะโตนะคะ อันนี้สวนมะนาวของเราก็ ที่รอดจากไฟนะไม่ใช่รอดหรอกนะคะมันโดนไฟไหม้แล้วมันก็เกิดขึ้นมาจาก โคนต้นมันมันก็เลยต้นไม่ใหญ่นะคะมันเป็นกิ่งที่เกิดขึ้นมานะคะต้นที่ตายไม่เกิดก็มีแต่พวกนี้ก็มีบ้างที่เกิดขึ้นมานะคะ ก็ยังเหลือเยอะหลายต้นพอได้กินอยู่นะคะ เหลือหลายต้นพอได้กินอยู่ แล้วเราก็เอาต้นพะยุงมาปลูกแซมไว้แบบนี้อะค่ะ เผื่อว่าอนาคตต้นพะยุงโตขึ้นก็จะได้เป็นสวนป่าเนาะ แต่ตอนนี้มะนาวก็ยังเหลืออยู่หลายต้นเหมือนกัน พาเดินดู คุณลุงก็ตัดหญ้าออกมันก็เห็นบ้าง นี่นะคะ สวนมะนาวของเรา ก็ยังเหลือเยอะอยู่เนาะ เหลือหลายต้นอยู่เหมือนกันนะคะ เหลือรอดจากไฟเหมือนที่ว่า คุณลุงกำลังเก็บ กำลังเลือกเอาลูกที่มันโตมีน้ำนะคะมันดกแต่ว่ามันยังไม่โตนั่นเอง ว้าว ยุงตัวน้อยก็เยอะอยู่เด้อ ไม่ได้ทายากันยุง ป้าว่าจะลงมาแป๊บเดียวก็เลยไม่ทายากันยุง ดูทางนี้ มันก็ยังมีเยอะอยู่นะ มันก็ยังมีเยอะอยู่ เห็นไหมอย่างต้นนี้ก็ดกดกนะ เนี่ย ดกมากเลย แต่ลูกเล็ก ตัวนี้ก็ได้บ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวก็กำลังเก็บอยู่อีกเนาะ พาเดินเลาะมาดูทางนี้ เผื่อจะมีลูกโตๆมันก็ไม่มีลูกโตนะ เดี๋ยวไปดูทางโน้นดีกว่า ทางโน้นน่าจะมีลูกโตกว่า อยากเก็บมากเลย แต่ไม่มีลูกโตให้เก็บเลย ลูกนี้ใสๆนะ ลูกนี้มันเหมือนจะมีน้ำไหม แต่มันไม่โต
ที่นิ่มๆนะ
ไม่นิ่มสิ
บ่นิ่มบ่เอาบีบมันต้องเป็นนิ่มๆเป็นนุ่มๆมือมันไม่น้ำ
มันไม่นุ่มละ มันยังไม่โต ตามคุณลุง เครื่องนี้ยังไม่ได้ มะนาวต้นนี้ก็ดกอยู่นะคะ อันนี้สวนข้างบนนะคะ พอดีป้าเดินผ่านขึ้นมา ก็อดที่จะเก็บภาพไว้ มาฝาก FC นะ เก็บภาพมาฝากคือมะนาวกำลังมีลูกดกอยู่เหมือนกัน อุ้ยย้อนแสง โทรศัพท์เครื่องนี้แสงไม่งามเลยนะคะ ย้อนแสง ย้อนแสง มะนาวสวนนี้ก็มีลูกเยอะเหมือนกัน แต่ว่ามันยังไม่โตเนาะ คุณลุงก็จะเลือกเอาลูกที่มันโตแล้วก็แก่มีน้ำ เดี๋ยวป้าจะต้องไปทำงาน ของป้าก่อน ต่ออีกก่อนนะคะสำหรับคลิปคุณลุงเก็บมะนาว ฝากไว้สั้นๆนะคะสำหรับ คลิปนี้ พามาชมลูกมะนาว สวนมะนาวนะคะสวนของป้าเองนะคะ ฝากไว้ให้ FC ได้ชมให้พี่น้องที่ผ่านเข้ามาได้ดูกันนะคะ จากชีวิตของชาวสวนชมจันทร์กระท่อมชมจันทร์นะคะ สวัสดีค่ะ